ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงข่าว MaesotpostTV นะคะกับดิฉันค่ะกัญญาใจเสียสุขผู้ประกาศข่าวค่ะ จังหวัดตากค่ะจัดการประชุมขับเคลื่อนนโยบายการค้ามนุษย์ในสถานประกอบการค่ะ
ที่ห้องประชุมบริษัท ที เค การ์เมนต์แม่สอดจำกัด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายพานิชจิตแจ้ง อธิบดีสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดการประชุม ขับเคลื่อนนโยบายการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และแรงงานสมานฉันท์ โดยหลักสุจริตใจ และการป้องกัน และการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ โดยมีนายชัยวัฒน์ วิทิตธรรมวงศ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก กล่าวให้การต้อนรับ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายอำเภอแม่สอด สวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ผู้ประกอบการโรงงาน และผู้ใช้แรงงานเข้าร่วมการประชุมจำนวนกว่า สามร้อย คน นายชัยวัฒน์ วิทิตธรรมวงศ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากเปิดเผยว่า การประชุมขับเคลื่อนนโยบายป้องกัน และแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และแรงงานสมานฉันท์ โดยหลักสุจริตใจ และการป้องกัน และการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการขึ้น เพื่อระดมความคิดเห็นนายจ้าง สถานประกอบกิจการ องค์กรเอกชน เอ็น จี โอ และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อจัดทำบันทึกข้อตกลง ว่าด้วยความร่วมมือ การต่อต้านการค้ามนุษย์ ด้านแรงงาน และความร่วมมือด้านแรงงานสัมพันธ์ โดยยึดหลักสุจริตใจ เพื่อให้ลูกจ้างได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย อย่างเท่าเทียมกัน ไม่เกิดการเลือกปฏิบัติ ไม่มีการใช้แรงงาน หรือการสนับสนุนให้มีการใช้แรงงานเด็ก แรงงานที่เป็นกลุ่มเสี่ยง โดยให้ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอย่างจริงจัง ตลอดจนร่วมกันตระหนักถึงโทษภัยของยาเสพติด ที่อาจจะมีผลกระทบต่อภาคธุรกิจของประเทศไทย
ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม ชั่วโมงข่าวกับทาง MaesotpostTV นะคะ ดิฉันกัญญาใจเสียสุข พร้อมกับทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ